ครับเมื่องานแห้งแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการทาสีนะครับ แบ่งมาอัตราส่วนของสีก็ เช่นสี1แก้วนะครับ ต่อน้ำครึ่งแก้วนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันไปเลยนะครับ ทารอบเดียวก็ได้นะครับ ตอนนี้เป็นขอบเหล็กก็เราก็เว้นไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะทาสีดำนะครับผม ด้านหัวมันนะครับ เดี๋ยวรอให้สีแห้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราให้มาทำการทาสีของเหล็กนะครับ คือสีดำนะครับ นี่นะครับ ด้านหัวท้ายนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทาขอบเหล็กกันนะครับผม สีที่ผมจะใช้นี่ก็คือสีธรรมดาทั่วไปนะครับ สีดำธรรมดาทั่วไปนะครับ ไม่ต้องสมน้ำนะครับ ทาได้เลยนะครับ ผมก็จะเก็บขอบข้างๆก่อนนะครับ โดยใช้พู่กันเล็กๆนี่นะครับ จากนั้นผมก็จะใช้แปรงประมาณนี้นะครับ เก็บได้เลยนะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอให้แห้งสนิทนะครับ เราก็จะมาทำการทา A100 อีกรอบหนึ่งนะครับ ทาเคลือบเงานะครับ เพื่อป้องกันสีในการหลุดร่อนแล้วก็กันเชื้อราด้วยนะครับ ขี้ตะไคร่อะไรเงี้ยครับ เมื่อสีแห้งแล้วนะครับ เราก็จะทำการทาเคลือบเงาด้วย A100 นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ตามท้องตลาดนะครับผมก็จะแบ่งมาประมาณนี้ประมาณแก้วนะครับ ก็ใช้แปรงทาได้เลยนะครับ ทารอบเดียวก็ได้นะครับ ตัวนี้สามารถทากลางแดดได้เลยครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าแปรงเสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่ด้วยน้ำมันสนนะครับ มันก็จะแปรงก็จะนิ่มนะครับ ไม่แข็งนะครับ แล้วก็มาใช้ต่อเนื่องได้นะครับ ท่านใดที่สนใจที่จะเอาแม่พิมพ์ ไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สร้างอาชีพเสริมนะครับ แล้วก็ หรือจะเป็นอาชีพหลักก็ได้นะครับทำเพื่อจำหน่ายนะครับ ก็ติดต่อมาหาผมได้นะครับ ไลน์ผมก็จะขึ้นไว้ให้นะครับ แม่พิมพ์เป็นซิลิโคนอย่างดีเลยนะครับ ใช้ได้นานครับ เกิน3 ปีแน่นอนครับ แกะออกมาก็จะเป็นลายไม้จากธรรมชาติจริงๆเลยนะครับ ลายรอบด้านเลยนะครับ ดูหัวไม้กันนะครับ นี่ครับ ลวดลายก็จะได้มาจาก ลวดลายของไม้หมอนจริงๆเลยนะครับ หัวด้านนี้นะครับ เราจะเอาไปทำเป็นม้านั่งสนามได้นะฮะม้านั่งหรือจะเป็น ทางเดินก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเอาไว้ที่ขั้นดินปลูกต้นไม้ก็ได้ครับผมทำเป็นเสารั้ว หรือจะ DIY เป็นก๊อกน้ำได้นะครับ หลายแบบเลยนะครับ แล้วแต่ที่จะเอาไป DIY กันดูนะครับ ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ส่วนผมก็จะวางที่ขานี่จะเป็นขาอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมก็จะมีจำหน่ายด้วยนะครับ ครับผมทางเดินอมยิ้มก็ขอบพระคุณมากนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมนะครับผมถ้าชอบ งานของผมนะครับ ก็ช่วยกดไลค์หรือกดแชร์ก็ได้นะครับและที่สำคัญครับกดติดตามไว้นะครับ ผมก็จะมีงาน ใหม่ๆมาลงให้เรื่อยๆเลยนะครับ ไว้ศึกษาไว้ดูก่อนก็ได้นะครับ เมื่อสนใจเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะสั่งพิมพ์ได้นะครับ สามารถที่จะเป็นอาชีพเสริมได้เลยนะครับ แน่นอนเลยนะฮะ ครับผม ทางเดินอมยิ้มขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม